เพราะเนี่ยคือปัญหามันคืออย่างเงี้ยฮะปัญหามันคือไอ้ความกว้างของทางม้าลายเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องกับไอ้ความกว้างของทางขึ้นเองเข้าใจไหม
อืมอืม
มันต้องให้เลี้ยวมันต้องให้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่อยู่ตรงกลางด้วยซ้ำไปมันจะเบี้ยวมันจะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามอสรีบเดินเนี่ยหน้าก็ทิ่มได้
ใช่ใช่ แต่ผมก็กลัวว่ามันจะ
มันจะไม่ทัน
เออมันจะไม่ทันเพราะมัน
เพราะเราไม่รู้
เสียงเตือนอืม
อ่า
จริงๆมันไม่ควรวิ่งหรอกแต่มันก็ควรจะบอกเราได้ว่ามันใกล้ใกล้หมดเวลาหรือยังอ่ะ
รุ่นใหม่ๆก็จะมีเสียงบอก
อืม อืมมันควรจะเป็นแบบนั้นครับ
อ่ามีแต่ก็สิบวิอะไหวเหรอวะ
แต่ถ้าได้สักสิบห้านี่ก็ยังดี
คนแก่ คนแก่ล่ะคนสูงอายุอะ
คนแก่เออก็ก็อาจจะลำบาก
คนคนสูงอายุถือของ วีแชร์เองเวลารอข้ามเนี่ยเขาไม่สามารถไปยืนรอที่ขอบถนนได้มันอันตรายมันไหลได้มันอะไรได้ตรงเนี้ยเขาก็ต้องรอตรงนี้ข้างบนดังนั้นนะสิบวิของเขาอ่ะคือข้างบนนี้ด้วยนะ และการที่ทางม้าลายอ่ะมันไม่กว้างตรงเกาะเนี่ยใช่ไหมสมมุติว่าวีลแชร์เข็นไปเนี่ยแล้วคนยืนรอที่เกาะกลางถนนเนี่ย
จริง
หรือว่าการสวนกันการอะไรเงี้ยน่ะเห็นไหม
อืม
มันทำไม่ได้เลย ที่เกาะกลางถนนเนี่ยทางเข้ามันจะประมาณเมตรเมตรเดียว เนี่ยตรงนั้นนะพี่ว่าเป็นปัญหา
ถ้าจะแก้พี่ผมว่าก็ทำกว้างขึ้นบวกกับสัญญาณไฟมันก็ควรมีเสียงเตือนหรือขยายระยะเวลาออกไปสักสิบห้าหรือยี่สิบวิ